คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะล้อเลียนใครทั้งนั้น โดยเฉพาะปิมคุง นิทานเรื่องนี้เกิดขึ้นที่มหาลัยแห่งหนึ่ง ย้ำว่าเป็นมหาลัยสมมุติ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อนายภัควุฒิได้ไปขโมยกางเกงในของครูสาวท่านหนึ่ง ด้วยเหตุผลบางประการที่นายภัควุฒิได้ไปแอบชอบครูสาวคนนี้มานานแล้ว แต่ทว่ากางเกงในของครูสาวที่หายไปนั้น กลับไม่ได้เป็นเรื่องราวใหญ่โตหรือเป็นข่าวใดๆเลยในมหาลัย ส่วนเรื่องกางเกงในครูสาวที่หายไปนั้น เป็นไปได้ว่าคนที่รู้เรื่องนี้จะมีแค่นายภัควุฒิกับครูสาวท่านนั้น เรื่องราวต่างๆได้ผ่านไปได้หลายสัปดาห์แล้ว แต่จู่ๆแฟนของนายภัควุฒิได้พบเจอกางเกงในตัวนั้น แฟนสาวของนายภัควุฒิที่มีชื่อว่าเจน ได้เก็บเรื่องที่นางเจอกางเกงในแล้วแอบไปถามเพื่อนสนิททีหลัง หลังจากที่เจนได้เอาเรื่องกางเกงในที่เจอในห้องของนายภัควุฒิไปปรึกษาเพื่อนได้ไม่นาน มีข่าวซุบซิบนินทาเรื่องของครูสาว แต่ไม่แน่ชัดว่าเป็นเรื่องอะไรกันแน่ และแล้วเรื่องก็ไปเข้าหูครูสาวคนนั้น ครูสาวท่านนั้นมีชื่อว่าเลม่อน ครูเลม่อนได้สงสัยว่ากางเกงในของตนที่หายไปอาจจะเกี่ยวข้องกับนายภัควุฒิก็เป็นได้ ครูเลม่อนได้ไหว้วานนักศึกษามหาลัยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอฟอมหมี โดยมีการต่อรองแลกเปลี่ยนเรื่องที่เอฟนั้นได้ไปต่อราคากะหรี่แล้วไม่เอา ครูสาวเลม่อนได้บอกเอฟไว้ว่าถ้าเอฟไม่ยอมช่วย จะเอาเรื่องนี้ไปบอกสาวๆในมหาลัย แล้วคอยดูกันว่าเอฟจะมีหน้าสู้กับสาวๆในมหาลัยไหม เอฟอมหมีนั้นไม่มีทางเลือกจึงจำใจทำตามที่ครูเลม่อนบอกด้วยความยินดี เป็นโชคดีของเอฟอมหมี เพราะเขากับนายภัควุฒินั้นสนิทกันอยู่พอสมควร จึงสามารถปรึกษาหรือ ล้วงข้อมูลบางส่วนมาได้ไม่ยากนัก หลังจากที่เอฟอมหมีได้ข้อมูลมาจากนายภัควุฒิหรือปิมคุง เอฟอมหมีนั้นไม่รีรอที่จะรีบเอาข้อมูลนี้ไปบอกครูเลมอน เพราะกลัวเรื่องที่ครูเลมอนต่อรองไว้ หลังจากที่ครูเลมอนได้ข้อมูลจากเอฟอมหมีแล้ว ครูเลมอนเลยวางแผนบางอย่างขึ้นมา เริ่มจากการเรียกปิมคุงมาหา หลังจากเลิกเรียน โดยกำชับว่าให้เขามาเพียงแค่คนเดียว หลังจากนายภัควุฒิหรือว่าปิมคุงนั้นได้ยินเรื่องที่ครูเลมอนเรียกตัวเองไปหลังเลิกเรียนนั้น ทำให้เขาร้อนใจเป็นอย่างมากว่าครูเลมอนจับได้แล้วเหรอว่าตนเองนั้นเป็นคนขโมยกางเกงใน หลังจากที่นายภัควุฒิกังวลได้ไม่นาน ก็ถึงเวลาที่เขาต้องไปพบกับครูเลมอนหลังเลิกเรียน นายภัควุฒินั้นได้เข้าไปหาครูเลมอน แล้วมีท่าทีเขินอายและตัวสั่นแปลกๆ ครูเลมอนเห็นแบบนั้น ครูเลมอนเลยไม่รอช้า เลยถามไปว่ากางเกงในของครูที่หายไปนั้นเป็นนายภัควุฒิได้คิดในใจว่าถ้าครูเลมอนพูดมาขนาดนี้ เราฝืนโกหกไปคงไม่มีความหมายอะไร เพราะครูเลมอนน่าจะรู้เรื่องหมดแล้วจากไอ้เอฟเพื่อนทรยศ หลังจากที่นายภัควุฒิได้ตั้งสติได้ เขาเลยพูดความจริงทั้งหมดออกไป ว่าเหตุผลที่เขาขโมยกางเกงในของครูเลมอนไปนั้น เพราะตนนั้นแอบชอบครูเลมอน แต่ไม่กล้าแสดงออก ครูเลมอนหลังจากที่ได้ยินคำตอบนั้นของนายภัควุฒิทำให้เธอนั้นยิ้มและหัวเราะออกมาเล็กน้อย ครูเลมอนได้หัวเราะไปสักพักหนึ่ง แล้วบอกนายภัควุฒิว่าให้ไปบางที่กับเธอหน่อยได้ไหม เพื่อเป็นการพิสูจน์เรื่องนี้ นายภัควุฒิได้ยิ้มเจือน แล้วสงสัยว่าไปบางที่หน่อยกับครูเนี่ย หรือว่าไปสถานีตำรวจวะ นายภัควุฒินั้นก็ไม่มีทางเลือกมากนัก จึงจำเป็นต้องขึ้นรถไปกับครูเลมอน เวลาผ่านไปไม่นาน ข้างทางมันรู้สึกแปลกๆทำให้นายภัควุฒินั้น ได้เอ่ยถามกับครูเลมอนไปว่า ทำไมเราต้องมาแถวนี้หรอครับ นายภัควุฒินั้นจึงถามครูเลมอนว่าครูมีธุระอะไรแถวโรงแรมม่านรูดหรือเปล่าครับ ครูเลมอนนั้นพอได้ยินคำถาม เธอจึงยิ้มและเลียริมฝีปากเล็กน้อย แล้วตอบกับนายภัควุฒิว่า เธอน่ะแอบชอบครูอยู่ใช่ไหม ส่วนครูน่ะดันมีนิสัยชอบกินเด็กเนี่ยสิ นิทานเรื่องนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบขอละ อย่าให้พี่ปีมแกโกรธกูไปมากกว่านี้เลย